แล้ววันนี้เรากลับมาที่แบบ The Strongest Battlegrounds กันบ้างนะครับโหไม่ได้เล่นมาสักพักใหญ่ๆเลยนะนี่ <laughs> ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตมาสักเท่าไหร่ครับ ก็เลยไม่ได้ค่อยเข้ามาเล่นใน map นี้สักเท่าไหร่อ่ะแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะทำ emote เพราะมันมี emote เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ แต่ว่ามาใหม่สักพักแล้วแหละนะครับ วันนี้เราอยู่ในรหัสของน้องเดลต้าเหมือนเดิมนะครับ ยืมรหัสน้องมาเพื่อรีวิว emote นั่นเอง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมครับมาดู emote นะครับของเขาเรียกว่าการ์ตูนเรื่องจูสึไคเซนทั้งหมดนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยมันโคตรเยอะเลยท่านผู้ชม <laughs> emote ของจูสึไคเซนนี่เยอะมาก เยอะแบบอุ้ยเยอะแบบในนี้ไม่พอนะครับ คือเราต้องไปหาเพิ่มมาอีกแต่ผมก็หาเท่าที่ผมหามาได้แล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างครับ ส่วนอะไรที่ผมลืมๆไปท่านผู้ชมสามารถบอกไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม แต่ว่าอันนี้คือผมหามาเยอะเท่าที่ผมหามาได้แล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่า emote จากการ์ตูนเรื่องจูสึไคเซนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมก็เขาเรียกว่า เอามาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่พออยู่ดีนะ แต่ว่าผมพอจะจดไว้บ้างแล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องมาดูกันนะถ้าลืมมาไหนไปขออภัยด้วยครับ อันแรกนะครับผมนี่เลย ท่านี้ต้องใส่อันนี้ด้วยไหมเนี่ยที่ไม่ใช่ผ้าคลุมที่ผมใส่อยู่นี่ต้องใส่อันนี้ด้วยท่านผู้ชมมโหลากา <laughs> มันเป็นท่าเรียกมโหลากานั่นเองครับ ที่ฟูชิงุโระเป็นคนใช้นั่นเองครับสำหรับท่านี้เป็นท่าเรียกมโหลากาท่าแรกนะอันนี้เป็นท่าโพสเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรเอานี่ออกดีกว่า <laughs> โอเคท่าที่สองครับท่าที่สองเป็น รู้สึกว่าจะเป็น ท่าของเกโทมั้งนะครับอันนี้คือมันเล็กน้อยจริงๆนะครับอันนี้ถ้าใครไม่รู้นี่คือไม่รู้เลยมันแค่ถือกาแฟแล้วก็อะไรเอ่ยนะครับมันเป็นฉากฉากหนึ่งที่เกโทกำลังกินกาแฟแล้วก็หันไปแบบ อะไรนะอะไรสักอย่างอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคท่าที่3 emote ที่3ครับ เป็นของโกโจนั่นเองครับนี่โคตรเท่แต่แค่ไม่มีออร่านะ <laughs> ก็คือใช้ มูเกนนั่นเองครับรอบข้างหินรอบข้างก็จะลอยอยู่อย่างนี้นั่นเองครับโอเคก็น่าจะเป็นของโกโจนี้แล้วก็ท่านี้คืออะไร ของใครท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะฮะเป็นของซูคุนะนั่นเองครับซูคุนะตอนที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ตอนที่คุยกับยูจิในอีกสักที่ที่หนึ่งนะครับ <laughs> นะฮะอันนี้เป็นของซูคุนะนั่นเองครับโอเคท่าต่อไปนี่กลางอาณาเขตผมแดนไร้เขต <laughs> ใช่เลยท่านผู้ชม มันคือท่ากลางอาณาเขตของโกโจนั่นเองครับทำท่านิ้วอีฟแบบนี้นะครับผมทำหน้าแบบว่า เวลาเราทำสัญญาอะไรไม่ได้เราต้องทำนิ้วอีฟไปก่อนแล้วก็มีโกโจไม่พอก็ต้องมีซูคุนะด้วยนี่กลางอาณาเขต อารามสงซ่อนมัน แต่มีเสียงด้วยนะของโกโจมีเสียงป่าวะ โอ้มีเสียงครับ ของซูคุนะก็มีเสียงเหมือนกันอู้เท่นะ <laughs> สองอันนี้โคตรเท่เลยต่อไปครับชื่อว่า 4K นะไม่รู้ว่าคืออะไรอ๋อเป็นถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป <laughs> มันเป็นฉากที่โกโจละมั้งนะครับเป็นคนเอาหยิบกล้องเนี่ยแหละเอากล้องโทรศัพท์มายืนถ่ายรูป ฟุชิงุโระปะวะผมจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะแรกๆเลยครับอันนี้เป็นฉากแรกๆของจูสึไคเซ็นเลยนะครับแต่ว่าไอคนที่ถ่ายเนี่ยเป็นโกโจแน่นอนโอเคเราไปโซ อันนี้เป็นท่าเต้น <laughs> รู้สึกจะเป็นท่าเต้นของยูจิ นะครับ น่าจะใช่น่าจะใช่มันเป็นท่าเต้นมันจะเป็นคู่กันกับของโกโจอันนี้นั่นเองครับ นี่ คือมันคู่กันต้องเอามาเต้นข้างๆกันนะครับมันถึงจะเข้ากันนั่นเองซึ่งไอ้ท่าเต้นนี้รู้สึกจะมาจากตอนเพลงจบนะฮะเพลงจบของการ์ตูนเรื่องจูสึไคเซ็นนะอันนี้ก็จะเป็นของโกโจนะครับแล้วก็อีกอันนึงให้ดูเมื่อกี้อันนี้ก็จะเป็นของยูจิ เห็นไหมท่าเต้นมันก็จะคล้ายๆกันเลย ซึ่งเอามาเต้นคู่กันได้นั่นเองนะครับตรงนี้โอเคแถวต่อไปโซดาอันนี้เป็น ใน ภาคตอนโกโจเป็นนักเรียนอยู่นะครับคนที่ถือกระป๋องกินเนี่ยก็คือโกโจแล้วก็มันจะคู่กับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น เกะโทมั้งเนี่ยฮะเป็น เพื่อนโกโจอ่ะอันนี้ก็จะยืนข้างหน้าครับแล้วก็โกโจที่กินโซดาก็จะยืนอยู่ข้างหลัง จะเป็นฉากฉากหนึ่งนะครับในการ์ตูนนั่นเองอันนี้โอเคก็จะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะคือ <laughs> ไม่รู้เลยจริงๆโอเคต่อไปนะครับผม นี่ อันนี้เป็นท่าของสุกุนะครับ ในฉากที่ สู้กับไอหัวภูเขาไฟป่าวะผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ emote ต่อไปครับเมื่อกี้เป็นของซูกุนะต่อไปเป็นของโกโจครับ นี่เลยมันคือท่าค่อยๆลอยขึ้นไปแล้วก็ นี่ <laughs> เอียงหลบเอียงหลบมันไม่ใช่เอียงหลบลงไปนอนน่ะมันเป็นท่าโกโจตอนสู้กับโทจินะครับอันนี้นั่นแหละนะครับมันเป็นท่าเอียงเหมือนเอียงหลบมีดโทจิหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอันนี้ <laughs> มันคุ้นๆมากเลยแล้วก็อันนี้ครับนะอะไรวะเนี่ยไอวินนี่ฮะ ฉันชนะแล้ว อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็นท่าของโกโจนะครับที่ยังไม่ได้อยู่ในอนิเมะแต่ว่าอยู่ในมังงะตอนที่กำลังจะสู้กับสุกุนะครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็ท่าต่อไปคือท่าอะไรวะเนี่ยนี่ ยิงธนู <laughs> อันนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะอันนี้ผมไปดูเขามาเหมือนจะเป็นฟูกะหรือเปล่า เป็นท่ายิงธนูเฉยหรือเปล่าวะไม่ใช่ฟูกะหรือเปล่า ไม่แน่ใจถ้าเราไปเป็นอากะนะครับนี่เลยอากะคือพลังเสเวทย้อนกลับสีแดงไหมเนี่ย โคตรเท่แล้วก็จะมีอาโอด้วยครับ ก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองครับสองพลังนี้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมคือออร่าคนละต่างสีนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นโชเซนเป็นท่าโกโจเหมือนกันครับนี่ <laughs> ไม่รู้ว่าพูดอะไรอะไรวะอะไรอะไรใต้ล่าสักอย่างหนึ่งข้าคือที่สุด คือข้างโกโจเลยนะครับผมตอนสู้กับโทจิเหมือนกันนะครับอันนี้ตอนได้พลังใส่เวทย้อนกลับใหม่ๆกำลังเหลืองพลังเลยนะฮะอันนี้ <laughs> กำลังเหลืองพลังเลยท่าต่อไปครับเป็นท่าของสุกุนะนะครับผมนี่เลยท่าใหม่ท่า The Fallen โคเท ท่านี้มันพิเศษตรงที่เราสามารถที่จะต่อยศัตรูแล้วมันเป็นไอ้นี่ฮะนี่เลยเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์ตัดนะครับแต่ว่าไม่ได้เพิ่ม damage หรืออะไรนะ <laughs> เป็นแค่เอฟเฟกต์เฉยๆรู้สึกว่าจะมี finish ด้วยนะครับสำหรับไอ้ท่าตัดเนี่ยต้องลองดูว่าเป็นยังไงนี่ไงนี่ไง นี่ โคตรเท่ <laughs> แล้วเราก็สามารถกดอีกทีได้นะครับมันหายยังเนี่ยพอกดอีกทีก็จะเป็นหอโลก แต่ไม่มี <laughs> เอฟเฟกต์หรือว่าไม่ damage หรือว่าอะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองผ่าโลกผ่าต้นไม้นะท่านผู้ชมเอาไว้ผ่าต้นไม้เนี่ยแหละเอาไปเลยนี่ <laughs> ถ้าผ่าโลกแต่ว่าเอาไว้ผ่าต้นไม้แทนตรงนี้ นี่คือ emote อีกหนึ่งอันนะครับที่เท่มากโอเคแล้วก็ emote ต่อไปเป็นFinal Spark ครับมาพร้อมกันเลยเห็นไหมสนมซ้ายมือยังมีให้ซื้ออยู่เลย <laughs> โอเคท่านี้ก็จะเป็นท่า emote Q นั่นเองนะครับลองใช้ดู นี่เลย โคตรเท่เอาไปกิน รู้สึกจะเป็นฉากยูจิ ต่อยมาฮิโตะป่ะวะ น่าใช่เนี่ยนี่ โคตรเท่ น่าจะเป็นฉากยูจิต่อยมาฮิโตะนะครับตอนสู้กันฉากหลังๆเลยนะครับผมตอนที่ยูจิสามารถชนะมาฮิโตะได้นั่นเองครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่เท่มากต้องเสียตังค์ซื้อและ emote ต่อไปครับจากจูจูสึไคเซ็นเหมือนกันนี่เลยมันอ่านว่า cash out เหรอไม่แน่ใจเป็นท่าของยูจินะครับผมท่านี้ นี่ โคตรเท่ มันเป็นท่าของยูจิครับน่าจะยังมันมียังว่าผมก็จำฉากในอนิเมะไม่ได้นะครับแต่ในมังงะ ผมเห็นภาพแต่ในมังงะเลยครับ <laughs> ในอนิเมะนึกไม่ออกจริงๆ แต่ท่ามันเท่จัดเลย เฮ้ยโคตรเท่แต่ยูจิแน่นอนครับสำหรับอันนี้ เท่มากเท่มากนะท่าต่อไปเป็นอีกหนึ่งท่าที่ผมชอบมากเหมือนกันนะครับเป็นท่า emote Q นะครับผมที่เอาไว้กักขังโกโจนั่นเองครับท่านี้ไม่เลย โกคุมงเคียวไงล่ะ นี่ จงถูกกักขัง เหมือนท่ามันจะ <laughs> เหมือนท่ามันจะรีไม่ทันนะเดี๋ยวต้องดูใหม่นะฮะ ท่าเพิ่งใช้มันก็จะแบบว่าแอบบักหน่อยนะครับแต่ท่านี้เท่มากนะผู้ชม ผมชอบมากเลยถึงก็ต้องซื้อกันเลยทีเดียวครับ เท่มากอะโกคุมงเคียว เฮ้ยขอรัดหน่อย อันนี้ค่อยเป็นท่าเต็มหน่อยเมื่อกี้มันบั๊กนะนี่ <laughs> เก็บเข้ากระเป๋า คือเป็นท่าที่เอาไว้ผนึกโกโจนั่นเองครับท่านี้เท่มากต่อไปก็ยังคงอยู่กับ emote Q เหมือนกันครับโอ้โหท่าของจูสึไคเซนนี่มันเยอะมากจริงๆนะท่านผู้ชม
あらあらまあまあ。
แบบโคตรเยอะเลยมาลองดูครับไม่เลย <laughs> ใช้ เป็นท่าดึงหัว โจโกะนั่นเองครับท่านี้ตอนไอหัวภูเขาไฟอะนะถ้าท่านผู้ชมจำไม่ได้ เอาไว้ใช้ตอนกลางอาณาเขตเลย warp ไปอยู่ด้านหลังแล้วก็ดึงหัวแบบง่ายๆเลย นี่ เด็ดเขาเรียกว่าเด็ดหัว <laughs> โคตรโหดอ่ะและนี่ก็คือ emote ที่เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับคือ My Brother อันนี้จะเป็นท่าของโทโดนั่นเองนะครับผมนี่เลย แล้วก็ตบมือเรียกเพื่อนมาช่วยได้นั่นเองครับทำไมไอหมอนี่มันตัวใหญ่อย่างวะ <laughs> นั่นแหละพอเวลาเราสู้ก็ช่วยต่อยนะครับผมแต่ว่าจริงๆได้มี finish ด้วยเหรอเฮ้ย นี่ <laughs> โคตรเท่ คือมันสามารถช่วยต่อยแต่ว่าไม่ได้มีstun หรืออะไรนะครับแค่เป็นเหมือนแบบ combo เฉย combo อะไรประมาณนี้อะไรประมาณนี้เท่ดีเหมือนกันเป็นท่าของโทโดนั่นแหละครับผมที่ตบมือแล้วมันสามารถ warp เพื่อนมาได้นั่นเองครับต่อไปเป็น emote สุดท้ายแล้วนะครับ emote สุดท้ายนี่อยู่บนสุดเลย The Strongest อันนี้เป็นท่าของโกโจนั่นเองครับที่เพิ่งเข้ามามันก็เข้ามาพร้อมกับอัปเดตครั้งนี้แหละนะครับผมคือท่านี้ นี่เลยโคตรเท่ งอกแขนใหม่ไงแล้วแต่ว่ามันใช้อันนี้น่าจะเป็นฉากในมังงะแน่นอน ตอนสู้กับ ซูกุนะล่าสุดแบบสุดท้ายครั้งสุดท้ายเนี่ย ใช้สีคราม ในการเหวี่ยงออกคืออะไรก็ไม่รู้นะผมไม่ได้อ่านมังงะเลยนะ เนี่ยใช้สีครามแล้วก็แขนงอกแสดงว่าก่อนหน้านี้แขนกุดมาก่อนนะครับผม ท่านี้ก็เท่ งอกแขนออกมาได้นะครับผมและนี่ก็น่าจะเป็น emote จากการ์ตูนเรื่องจูสึไคเซ็นทั้งหมดแล้วมั้งนะท่านผู้ชมผมไม่แน่ใจจริงๆมันเยอะมากมันเยอะแบบโอ้โหแบบตาลายอ่ะท่านผู้ชมลองดูดิตาลายอ่ะ <laughs> คือ emote เยอะมากมีน่าจะถึง100 100 200หรือไม่เนี่ยถึงบอกก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะขึ้น100ได้มั้งเนี่ยเยอะจริงคือผมดูจนตาลายเลยนะครับ โอเคถ้าผมพลาดอะไรตรงไหนไปท่านผู้ชมฝากคอมเมนต์ไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปค้นหาดูว่าเอ้ยท่านี้มันคือท่าจากจูสึไคเซ็นเหรอเพราะว่าบางท่านี่ไม่รู้จริงโอเคอย่างนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม